ส่วนข้า คือ Coin New Moon
โอเคครับ วันนี้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามชมในเนื้อหาของ BabyDoge ด้วยกัน เราก็เรียนมีมนะครับ BabyDoge ก็จะเป็นข่าวแรก นะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญอย่าง Bad IDI 0.5 ถึง 2% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กระดาน อย่าง Biture ก็มีโปรของ XRP สำหรับ User ใหม่ที่สมัคร รหัสคำเชิญนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ดอกเนี่ย 3 วัน 50% User เก่าคือ 7 วัน 7% นะครับ มาถึงเรื่องของ BabyDoge ด้วยกันนะครับ มีรายงานว่าเกม BabyDoge ใน Telegram มีชื่อว่า BabyDoge Pulse Clicker นะครับ มียอดทะลุนะครับประมาณ 1.5 ล้านคนนะครับภายใน 24 ชั่วโมงหลังเกินเปิดตัว ผู้ใช้ประมาณ 1,500,000 คนกำลังเล่นใน BabyDoge Paws นะครับตัวนี้ ดังนั้น อันนี้ก็เป็นโพสต์นะครับจาก Twitter ของ BabyDoge เลยหรือ X ของ BabyDoge นะครับวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2024 นะครับก็ BabyDoge นะ จับตาดูนะครับในรอบนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของเขาก็ได้นะครับ เพราะว่า เหรียญตัวที่ เกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์ตัวอื่นขึ้นไปเกือบหมดละนะครับ ก็จะเหลือพวก อย่าง BabyDoge อย่างอะไรอ่ะ อย่าง Doge อีลอนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ยังไม่ขึ้น แต่ก็อย่างว่านะครับ มันก็มีอย่าง เหรียญหลายเหรียญเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ขึ้นก็Babydoge เนี่ยน่าจะเป็นตัวตึงสุด นะครับ เพราะว่า มันมีโปรเจกต์พอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าอุปทานมันจะเยอะก็ตาม มาดูอีกเหรียญด้วยกันนั่นก็คือ Degen Chain นะครับ หรือเหรียญที่ชื่อว่า Degen นะครับ ก็สะกดว่า DEGEN Degen นะครับ ก็สูญเสียสินทรัพย์ประมาณ 90% เป็นรวมเป็นประมาณ 785,000 Degen นะครับ จากความแตกต่างในการทำธุรกรรมข้ามเครือข่ายธุรกรรมของ Degen นะครับ ก็คือห่วงโซ่ยังประสบปัญหานะครับ เป็นผลจากสภาพคล่องไม่ดี ธุรกรรม ห่วงโซ่ก่อนหน้านี้นะครับ เกิดเหตุดังกล่าวก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาของชุมชนนะครับ ว่ามีการเทขาย ก็เลยทำให้สูญเสียเงินถึง 90% นะครับ ผมว่าเป็นเพราะวาฬมากกว่านะ ที่ตั้งใจที่จะกดราคาของ Degen เอาไว้ นะครับ Degen ก็รู้สึกว่าเขาทำ chain ของตัวเองนะ โดยที่ chain เริ่มต้นเนี่ย น่าจะเป็น Sol หรือ Coinbase เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อมานะครับ มาดูข่าวเรื่องของ ตัวของ hamster Kombat นะครับ hamster Kombat เนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดตัวนะครับเนื่องจากผู้ใช้เนี่ย250 ล้านรายนะครับบน Telegram นะครับมีความสนใจเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ผู้นำในอิหร่าน เสียชีวิตนะครับก็เลยทำให้ คนอิหร่านเนี่ยหันมาเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์หรือเปล่า ฉะนั้น hamster Kombat นะครับก็เตรียมที่จะ จดทะเบียนที่แรกคือ Bybit แต่ยังไม่ได้ มีแผนที่แน่นอนนะแต่บอกว่าอาจจะเปิดที่ Bybit นะครับได้จดทะเบียน Hamster ไว้แล้วนะครับ ก็ การวางตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าอุปทานทั้งหมดประมาณหมื่นล้านโทเค็น นะครับก็จะใกล้เคียงกับพวก อะไรอ่ะพวก USTC นะครับ Cardano ถึงไหมอะ Cardano มันเยอะไป ADA มันเยอะไปนะครับพวก USTC พวก ประมาณนั้นนะครับ USTC อะไรอย่างเงี้ย นะครับที่มีอุปทานหลักประมาณหมื่นล้านแล้วก็อย่าง Grok นะครับของ Elon Musk ก็ประมาณหมื่นล้านTokenFi นะครับใกล้เคียงกันเลยนะ ก็ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใน ช่วงของปีที่2เนี่ยอีก2ปีก็จะมีการ เขาเรียกว่า คลายล็อกโทเค็นเนาะนะครับหรือมีการแจก AirDrop อีกรอบหนึ่ง นะครับก็จะมีการปลดล็อกโทเค็นออกมานะครับก็ เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับฉะนั้น ในราคาหมื่นล้านเนี่ยถ้าเกิดนับตลาดกระทิงในช่วงของปี 2025 นะครับโดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ย นะครับก็ขึ้นน่าจะไป 160,000 260,000 นะครับก็น่าจะทำให้ตัวของ hamster Kombat เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 ดอลลาร์นะครับก็ แพนเงินเอาไว้เลยนะครับว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับคืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณจะลงทุนเนี่ย ก็น่าจะประมาณสัก200ดอลถึงจะคุ้มนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวของ สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Cat Meme Coin ที่ชื่อว่า Hehe ไม่รู้สะกดอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็สะกดว่า H E H E He He นะผมขอเรียกประมาณนี้ พุ่งขึ้น 190% ท่ามกลางตลาดคริปโตฟื้นตัวนะครับอย่าง Bitcoin นะครับ มันก็ไม่ใช่มี He He ตอนนี้ตัวเดียวนะ ก็จะมีอย่าง Michi นะครับ Keyboard Cat หรือ Key Cat เนี่ยนะครับเคลื่อนไหวเนี่ยอย่าง Key Cat ก็ 39% ฮิชิประมาณ 60% นะครับ อ๋อ ฮีฮีก็สะกดคำว่าฮิฮิ นะครับ เป็นคำศัพท์เฉพาะของทางต่างประเทศนะครับก็ใช้คำว่าฮิฮิ นะปัจจุบันมีมูลค่าตลาด 6 ล้านดอลลาร์นะครับ และประมาณการซื้อขายรายวันมากกว่า 2 ล้านเหรียญนะครับ มูลค่าการตลาดก็มากกว่า 100 ล้าน ก็นั่นแสดงถึงการเคลื่อนไหวของหมู่เทรดเดอร์แล้วก็วาฬนะครับ จริงๆก็มีหลายตัวอย่าง Gigo Cat Pop Cat นะครับ Gigo อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่ขอเจาะรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็หลักๆมีอยู่ประมาณนี้ก็ติดตามฮิฮิได้หรือฮิฮินะครับฮิฮินะ ประมาณนี้นะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ผมก็ วันนี้คอนเทนต์น่าจะพอละ นะครับ 6 หรือ 7 นาทีเนาะก็ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมฝากสำหรับเหรียญ DMTC หรือ Diamond the Cat นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำของทางฝั่งของโซ ลาน่านะครับ เครือข่ายของโซนะครับ ตอนนี้ก็สูญหาย 2 ตัวแล้ว นะครับ ก็เหลือ0 2 ตัว ผมว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นจุดพอยที่ดีที่สุดคือสูญหาย 1 ตัว นะครับ หรืออาจจะไปถึง 1 ดอลลาร์ แต่ว่ากระทิงก็คือ 10 ดอลลาร์นะครับ กระทิงปี 2025 เนี่ยคือ 10 ดอลลาร์นะ ก็วางแผนให้ดีละกันว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ในสำหรับเหรียญมีมนี้ ซื้อได้ที่ Bird Eye กับ Raydium นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ Wallet นะที่ชื่อว่า Phantom นะครับ ถ้าเกิดซื้อไม่เป็นเข้ามาคุยกันใน ไลน์กลุ่มนะครับ นั่นก็คือไลน์ของOKX นะครับ แล้วก็กลุ่ม DMTC อะไรประมาณนี้นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่าตัวของ เหรียญมีมนะครับ อย่าง BabyDoge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน